ข่าวสานพลังวันบวร วันจันทร์ที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่หมู่กลุ่มนักบวชชาวชุมชน และนักเรียนสัมมาสิกขาร่วมกันหลอมพลังสร้างงานกสิกรรมไร้สารพิษของส่วนกลาง ในแต่ละคุ้มสีดังนี้ครับ ชาวคุ้มสีเหลือง และคุ้มสีส้ม ไปเก็บมะเขือเทศราชินี มะเขือเปราะ นำมาเข้าครัว ทำอาหารกินกันในชุมชน ที่สวนลานกราบ อาปะไฟพร ผู้ดูแลงานครับ ที่สวนนาคำยอด ชาวคุ้มสีแดง ไปถากดินกลบหญ้าให้เป็นปุ๋ย สร้างผลผลิตในแปลงถั่วลิสง กับแปลงข้าวโพด อาไม้หิน เป็นพ่อฐานครับ ที่สวนสองห้าห้า ชาวคุ้มสีชมพู ผู้ใหญ่และนักเรียนชั้นม สอง ขุดถอนหัวไชเท้าในแปลง นำเข้าเฮือนหยังกินเพื่อแปรรูปเป็นอาหารต่างๆ กับอาศีลแสงฟ้าเป็นแม่ฐานครับ ชาวคุ้มสีม่วง ผู้ใหญ่ไปถอนหญ้าวัชพืช ที่แปลงถั่วลิสง ที่ริมมูล กับอาแอดปลูกดินผู้ดูแลงานครับ การสานพลังกันสร้างงานกสิกรรมไร้สารพิษนี้ ทำให้ชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขสบาย ผลผลิตที่ได้ก็นำมาแบ่งปันกัน ไม่ต้องไปแข่งเอากำไร ตามกระแสโลกโลกีให้ลำบาก เจริญธรรมสนึกดีครับ
ข่าว กิจกรรมโฮมแฮงปลูกฟักทองแปลงริมมูล วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่ายโมง มีการโฮมแฮงปลูกฟักทองที่แปลงริมมูล บนพื้นที่ เจ็ด ไร่ โดยมีท่านสิกขมาศผาแก้ว เป็นผู้ให้คำแนะนำ การโฮมแฮงครั้งนี้ มีชาวชุมชนร่วมโฮมแฮงปลูกฟักทองประมาณ สี่สิบ คนครับ โดยในแปลงจะมีการคลุมพลาสติกอยู่แล้ว ชาวชุมชนที่มาช่วยปลูกก็จะแบ่งหน้าที่กันทำ มีทั้งการเจาะรูดิน นำต้นกล้าออกจากถาดเพาะ และปลูกต้นกล้าฟักทองลงดิน จนงานสำเร็จปลูกเสร็จในช่วงเย็นครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีการรวมแรงของพี่น้องชาวบ้านราชมาช่วยกันปลูกฟักทองพันธุ์เมืองกาญซึ่งเป็นฟักทองพันธุ์อายุสั้นประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะที่ก็มีคนถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมปลูกอะไรมากมายนะฟักทองพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่เจ็ดไร่นะคะ ที่เราปลูกมากเพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกเพื่อรับประทานเองในชุมชนที่ถ้ามันมีมากพอเนี่ยเหลือกินเหลือใช้แล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องค่ะ นี่คือเป้าหมายที่เราปลูกปลูกเพื่อกิน กินสิ่งที่เราปลูกปลูกสิ่งที่เรากินเหลือก็แบ่งปันพี่น้องค่ะ
ข่าวแบ่งปันมะละกอ ที่บวรราชธานีอโศกในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถจากกลุ่มวังจันทร์พฤกษาที่ขับโดยศิษย์เก่าสัมมาสิกขาสันติอโศก คุณหนูและคุณปู้ ได้ขนมะละกอพันธุ์แขกดำปราจีนบุรีลูกใหญ่ๆจำนวน สาม ตันและ เจ็ดร้อย กิโลกรัมค่ะ มาจากสวนของกลุ่มวังจันทร์พฤกษาทั้งหมดที่พ่อธรรมนูญปลื้มพักและสมาชิกกลุ่มได้ดูแลอยู่ราวๆ เจ็ดสิบ กว่าไร่ พื้นที่สวนโดยส่วนใหญ่ปลูกผลไม้ ปีนี้ได้ปลูกมะละกอไว้จำนวนมากค่ะ หลังจากที่ขนมะละกอลงจากรถเสร็จ ทีมโรงครัวได้ทยอยเช็ดให้แห้งและแพ็คด้วยพลาสติกทีละลูก ลำเลียงไปใส่ลังในตู้แช่ไว้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งได้แบ่งปันไปที่บวรศรีสะอโศก หนึ่งรถปิกอัพ จากนั้นได้แบ่งไปที่โรงปุ๋ยพลังชีวิตและจัดสรรใส่ถุงใหญ่จำนวน หกสิบ ถุง เพื่อแบ่งปันไปที่โรงพยาบาลต่างๆ โดยทีมงานสาธารณสุขชุมชน ได้นำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลราวๆ เก้าร้อย กิโลกรัมค่ะ
วันนั้นก็แตงโม วันนั้นก็เป็นผักบุ้ง ขอบคุณนะคะ ไปนะคะ
นอกจากนี้ก็แบ่งปันให้ญาติธรรมนำไปแจกแบ่งปันให้แก่ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยค่ะ ก่อนกลับทีมสื่อบุญนิยมทีวีได้พาศิษย์เก่า หนูและปู้ไปรับผักจากสวนต่างๆ รวมถึงปุ๋ยงอกงามที่โรงปุ๋ยพลังชีวิต เพื่อนำไปปรุงดินสำหรับผลไม้ในสวนที่วังจันทร์พฤกษา เป็นความเคลื่อนไหวของการสร้างอาหารของชาวอโศก และความงดงามของสังคมสาธารณโภคีที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้นำพา แม้ท่านจะจากไปแส สามร้อยสามสิบเอ็ด วันแล้วในวันนี้ แต่กลิ่นไอของสาธารณโภคี กลับหอมหวนทวนกระแสเวลาค่ะ ข่าวแบ่งปันหัวไชเท้า เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ทีมสาธารณสุขบ้านราชได้ช่วยกันล้างหัวไชเท้า ผลผลิตไร้สารพิษของหมู่บ้าน เพื่อนำไปมอบให้โรงพยาบาลวารินชำราบจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เพื่อประกอบอาหารสุขภาพแก่เจ้าหน้าที่และผู้ป่วย นี่คือความงดงามของการสร้างอาหารในหมู่บ้านสาธารณโภคี ที่ได้บริโภคในชุมชนและได้เผื่อแผ่แบ่งปันสู่สังคมภายนอกค่ะ ข่าวความเคลื่อนไหวด้านอื่นๆในชุมชน หนึ่ง บันทึกงานนักเรียนไฟฟ้าประจำสัปดาห์ ในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมทีมงานไฟฟ้า ในที่ประชุมได้รำลึกถึงท่านสมณะลือคม แจ้งท่านสมณะพันดินรอผ่าตัดสะบักหลังหัก แจ้งอาอัมพรไปเผาศพพี่ชายที่ชัยภูมิ แจ้งกีตาร์อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะด้านงานประจำสัปดาห์ หนึ่ง ติดตั้งแพไฟแดดโรงสี เก้าสิบ กิโลวัตต์ สอง เพิ่มแผ่นไฟแดด คานเรือสูบน้ำ สาม ย้ายตู้ควบคุมปั๊มน้ำลงแพ สี่ ขยายเขตแรงต่ำสวนปูเถา ห้า แก้ไขระบบแรงต่ำสวนวรรณะเก้า หก จ่ายไฟฟ้าสำรองให้จุดหุงข้าว เจ็ด สายไฟฟ้าลงดินในสถูปแปด ใช้ไฟฟ้าอบเห็ดสวนไวพลัง เก้า ใช้ไฟฟ้าฐานเต้าหู้แทนแก๊ส ข้อธรรมในที่ประชุมได้มีการรำลึกถึงท่านสมณะลือคม เป็นตัวอย่างแห่งความเรียบง่าย มีน้ำใจ ขนขวายเอาภาระ ใจเย็น มองโลกในแง่ดี ประหยัดและอ่อนน้อมถ่อมตน นอกจากนี้ทีมไฟฟ้ากำลังยังได้ติดตั้งการเชื่อมระบบแพไฟแดดสระโรงสีขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์ ปีที่ผ่านมาทางโรงสี โรงแชมพู และฐานงานบริเวณนั้นใช้ไฟฟ้าปีละประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท ทางทีมงานไฟฟ้าจะพยายามลดรายจ่าย ในส่วนนี้ลงให้เหลือปีละไม่เกิน สองแสน บาทจึงติดตั้งไฟแดดเพื่อแบ่งเบาส่วนกลางลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ และกำลังทำแพไฟแดดขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ไว้ในบุ่ง เป็นแพที่พักท่านสมณะ ทั้งหมดคืองานทีมไฟฟ้าประจำสัปดาห์นี้ค่ะ สอง ด้านท่านสมณะมือมั่นปุรณกโร เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคมได้นำนักเรียนสัมมาสิกขาฐานจิตอาสาไปช่วยกันเก็บกิ่งไม้ที่โรงเรียนวิจิตรา เพื่อนำมาใช้ในงานชุมชน ทั้งเป็นเพอร์มาคัลเจอร์และเชื้อเพลิงค่ะ สาม ด้านสาธารณสุขชุมชน ในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม ชาวชุมชนได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจคนป่วย คุณไพรล้อมเพ็ญ ที่เฮือนทำใจ หน้าโฮงปัว ไปเติมเต็มงานของสาธารณสุขบุญนิยมที่ได้ดูแลอยู่เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ นี่คือบางส่วนของความเคลื่อนไหวในบวรราชธานีอโศกประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวผู้มาเยือน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านสมณะขุนศึก อโยมโน และคณะผู้ปฏิบัติธรรม พึ่งตนพ้นทุกข์ จากวัดป่าร่วมใจ ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นนักบวชและญาติโยม จากวัดป่าพระบาทนานิน เมืองเวียงคำ แขวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว มาเยือน ฝ่ายต้อนรับได้พาไปกราบอัฐิหลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ พร้อมกราบสนทนาธรรมกับท่านสมณะเดินดิน ติขวีโร ก่อนรับชมวีดิทัศน์ประวัติราชธานีอโศก หลังจากรับประทานอาหารได้ออกเยี่ยมชมชุมชน แล้วเข้ากราบท่านสมณะฟ้าไทย สมชาติโก ณเรือเหลือง พร้อมสอบถามข้อสงสัยในชุมชน แล้วเยือนกสิกรรมสวนแตงริมมูล ได้สนทนาธรรมกับท่านสมณะทองแท้วินทยาโล ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ วันจันทร์ที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านนาเวียงคำสิริ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร คณะครูและนักเรียนชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รวม ยี่สิบเก้า คน มาศึกษาเรียนรู้วิถีพอเพียงในชุมชน ทีมต้อนรับได้ให้ความรู้และข้อมูลอย่างครบวงจร ในระบบสาธารณโภคี แล้วผ่อนคลายด้วยการเล่นหมากตู้อย่างสนุกสนาน คณะครูและนักเรียนได้มอบของที่ระลึกเป็นถั่วลิสงอบ ซึ่งเป็นของฝากจากชุมชนของตน ก่อนเดินทางกลับ และส่งภาพประทับใจพร้อมคำขอบคุณตามมาภายหลัง อังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวประนิต ชุมศรี นักศึกษาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชั้นปีที่สาม คณะบริหารธุรกิจและจัดการ สาขาวิชาการบัญชี ได้ขอพบฝ่ายต้อนรับ เพื่อส่งมอบและแบบสอบถาม เพื่อทำการวิจัยในระบบสาธารณโภคี เกี่ยวกับบัญชีในครัวเรือน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับ และจะนัดพบชาวชุมชนผู้ให้ข้อมูลในช่วงต่อไป วันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านด้ามพร้า อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม และคณะครู จำนวน สี่สิบห้า คน มาศึกษาดูงานในหลักการวิถีชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง และได้เรียนรู้การผลิตของใช้ในบ้าน เช่นน้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้ในครอบครัวในช่วงปิดเทอม เด็กๆต่างมีความตั้งใจพร้อมร่วมลงมือทำกันอย่างถ้วนทั่วในแต่ละกลุ่ม จึงได้ผลผลิตออกมาดีอย่างน่าประทับใจ และได้นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในโรงเรียนก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
หากไม่ออกกำลังกายเป็นนิจ ชีวิตก็เมื่อยไปอีกนาน แสนนาน
ข่าว ทำบุญระลึกถึงท่านสมณะลือคม ธัมมกิตติโก ท่านสมณะลือคม ธัมมกิตติโก ได้มรณภาพในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญาติธรรมบวรศาลีอโศก มีความระลึกถึงท่านเป็นอย่างยิ่ง และปรารถนาที่จะจัดงานทำบุญ ทำทาน ฟังธรรม และกล่าวความในใจออกมาเพื่อรำลึกร่วมกัน
ท่านเหมือนกับดึงผมอะดึงผมให้ออกจากภพอะออกจากภพให้มาสร้างกุศลร่วมกัน ให้มากขึ้นประมาณเนี้ย
ก็อยากจะให้กำลังใจว่าตัวท่านเองน่ะ ท่านตั้งใจที่จะให้ที่นี่ มีคนดีๆ มีคนใหม่ คนเก่า คนอื่นๆที่มาอยู่ อย่างอย่างไม่ทุกข์อ่ะ <laughs> อยู่อย่างไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจากไปน่ะ เราก็ต้องไม่ทุกข์เหมือนที่ท่านตั้งใจ
จึงกำหนดวันสะดวกให้มีงานนี้ขึ้น ในวันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับวันนี้ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ พี่น้องของท่านสมณะลือคมและญาติธรรมใกล้เคียงที่ศรัทธาท่านจึงได้พากันมาร่วมทำบุญรำลึกถึงท่านเป็นจำนวนมาก ข่าว ชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก ขอจัดตั้งชุมชนแยกย่อยออกมาจากชุมชนโคกเดื่อประชาสรรค์ เนื่องจากชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก มีลักษณะการดูแลชุมชนที่เป็นอัตลักษณ์และแตกต่างจากชุมชนอื่นๆ ประกอบกับแต่เดิมชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก ได้จัดตั้งชุมชนตามประกาศเทศบาลตำบลไผ่สาลี วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเทศบาลตำบลไผ่สาลี ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก มีประชากรไม่ถึง สองร้อย คน หรือมีจำนวนหมู่บ้านที่ประชาชนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน น้อยกว่า หนึ่งร้อย หลัง ในการนี้ชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก ได้มีมติร่วมกันว่า ขอให้คงสภาพเดิมของชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก โดยไม่รับค่าตอบแทนการประชุมคณะกรรมการชุมชน ตามที่กำหนดในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนวิธีการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชน ให้เป็นไปตามที่กำหนดในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลโดยอนุโลม คณะกรรมการเทศบาลตำบลไผ่สาลี โดยนายกเทศมนตรีตำบลไผ่สาลีเป็นประธาน ได้พิจารณาให้จัดการประชุมชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก โหวตเสียงรับรองคณะกรรมการบุญนิยมสาลีอโศกทั้งเจ็ดคน ในวันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุมรับรอง ขณะนี้ยังเป็นเพียงการดำเนินงานของเทศบาลตำบลไผ่สาลีขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งต้องรอการพิจารณาและประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการต่อไป ว่าชุมชนบุญนิยมสาลีอโศกจะได้รับการอนุมัติให้เป็นชุมชนหนึ่งในตำบลไผ่สาลี
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางสลีโศกของเราได้รักษาสภาพความเป็นชุมชน ซึ่งพวกเราได้พูดคุยกันมาว่าเราก็อยากให้สลีโศกถึงแม้จะมีประชากรน้อย แต่เราก็อยากจะให้สลีโศกของเราได้คงสภาพความเป็นชุมชน เพราะชุมชนสลีโศกเป็นชุมชนที่มีความพิเศษกว่าชุมชนข้างนอกมากมาย ผมเคยกล่าวมาเสมอว่าชุมชนสลีโศกมีแต่ให้ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างในการที่เป็นผู้ให้ที่ดี แล้วก็เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่ถูกที่ต้องที่ดีเสมอมา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ดีใจด้วยนะครับที่เรายังคงสภาพความเป็นชุมชนสลีโศกในวันนี้ เพราะเขาต้องขอแสดงความดีใจแล้วก็ต้องขอชื่นชม คณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสันติโศกทั้งเจ็ดท่านนะครับ หลังจากนี้ไปถ้ามีอะไรที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน ก็ขออย่าได้เกรงใจนะครับ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งที่ผมมาดำเนินการอยู่ก็คือ ชุมชนสันติโศกเป็นชุมชนต้นแบบของการบริหารจัดการขยะที่ถูกวิธี ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ได้มาดำเนินการ แล้วก็ได้นำเอาชุมชนสันติโศกเป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี เนื่องจากปัจจุบันเทศบาลของเราได้เผชิญปัญหาเรื่องขยะ เป็นอย่างมาก เนื่องจากเราไม่มีที่ทิ้งขยะเป็นของตนเอง เราจะต้องมีการบริหารจัดการขยะเพื่อที่จะลดปริมาณขยะลงในการที่จะลดปัญหาในการใช้จ่าย ในการใช้งบประมาณของเทศบาลลง
ข่าว ซ่อมที่พักด้านบนโรงครัวบวรศาลีอโศก งานรื้อ ซ่อม สร้าง และปรับภูมิทัศน์อาคารสถานที่ของบวรศาลีอโศก ได้ถูกกำหนดไว้แล้วในบันทึกการประชุมคณะกรรมการชุมชนบุญนิยมสาลีอโศก ตั้งแต่เกือบสองเดือนที่ผ่านมา ซึ่งขณะนั้นท่านสมณะลือคมธรรมกิติโกยังมีชีวิตอยู่ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะดำเนินการ เนื่องจากช่างชำนาญ ซึ่งเป็นญาติธรรมเก่าแก่ที่มาทำบุญเสียสละแรงงานฟรี สร้างอาคารต่างๆของสาลีอโศกเกือบจะทุกหลัง พอเจียดเวลาทำมาหากินมาให้ได้ งานรื้อ ซ่อมสร้าง และปรับภูมิทัศน์ จึงได้เริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการรื้อข้างฝาที่พักของฝ่ายหญิงที่อยู่บนโรงครัวชั้นบน จากเสื่อลำแพน ซึ่งผุพังไปตามกาลเวลา เป็นแผ่นไม้เฌอร่าที่ปลอดภัยจากปลวกและฝน
เจริญธรรมครับ
ผมช่างนานครับเป็นช่างที่นอกนอกแล้วแต่ว่าทำงานอยู่สาลีอโศกเนี่ย ประจำอยู่เพิ่งหยุดไปช่วง สร้างศาลาหลังใหญ่เสร็จ เมื่อพศสอง ห้าร้อยสิบเอ็ด ตอนนี้ก็กลับมาใหม่อีกมันช่วยทำโรงรถตอนนี้ก็มาทำโรงครัวอีก ขอเข้าโรงครัว โรงครัวไม่มีคนช่วยเลยก็ต้อง ต้องรับภาษามาช่วยก็รื้อด้วยทำด้วยก็คนงานก็สามคนบ้างสี่คนบ้างสองคนบ้างผู้หญิงบ้าง ข้างบนก็รื้อแล้วก็ตีใช้งบประมาณสามหมื่นกว่าบาทตีจะฝาชั้นล่า ฝ้าไม่ตี ปกติ ไม่ไม่ทำอะไรผมเพิ่มเติม มันก็หลายปีมาแล้วอะรุ่นสมภารท่านวินมาอยู่อะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็อีกไม่สักสองวันน่ะน่าจะเสร็จโรงครัว แล้วก็ต่อไปนี่ก็จะ ทำ กุฏิพ่อท่านอีกยังไงไม่รู้เจ้าเอารักไว้อีก
สัปดาห์นี้ คปท.สปปส.กองทัพธรรม และมวลชนคนดี ได้เริ่มการชุมนุมอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ ข้างทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพมหานคร เพื่อต่อต้านระบอบทักษิณ การชุมนุมในครั้งนี้มีเป้าหมายหลักอยู่ที่การต่อต้านการเปิดคาสิโนและการพนันออนไลน์ในไทยอย่างถูกกฎหมาย กิจกรรมบนเวทีเริ่มตั้งแต่ สิบสาม นาฬิกา โดยมีตัวแทนผู้รักชาติจากหลากหลายอาชีพจากทั่วประเทศ มารวมพลังปราศัยให้ความรู้บอกข้อเท็จจริงว่าการเปิดคาสิโนและการพนันออนไลน์เป็นหายนะของประเทศ อีกทั้งยังมีวงดนตรีหลากหลายวงมาร่วมบรรเลงเพลง จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา โดยมีอาหารมังสวิรัติจากกองทัพธรรม ให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุม ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา ผู้ชุมนุมมีทั้งลงหลัก พักค้างและเดินทางไปกลับหมุนเวียนกันมาตลอดการชุมนุม แม้การชุมนุมครั้งนี้จะมีข้อจำกัดในการใช้พื้นที่จากการที่ฝ่ายรัฐบาลออกมาจำกัดการใช้พื้นที่การชุมนุม ทั้งจำกัดการใช้พื้นที่บริเวณอนุสรณ์กรมหลวงชุมพร ทั้งนำตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามปิดกั้นทางเข้าออก ถนนหน้าทำเนียบ แต่กลับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการชุมนุม แต่กลับเป็นการยืนยันว่าการรวมพลังชุมนุมของมวลชนคนดีผู้รักชาติ ส่งผลต่อรัฐบาลไม่มากก็น้อย และคปท.สปปส.กองทัพธรรม และมวลชนคนดี ยังคงยืนยันที่จะชุมนุมกันต่อไป จนกว่าระบอบทักษิณจะถูกล้มล้าง และประเทศไทยได้รับความยุติธรรมคืนมา เจริญธรรม สำนึกดี
สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี พร้อมด้วยกลุ่ม เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส กองทัพธรรม และมวลชนคนดี จำนวนมากกว่า สามร้อย คน พร้อมรายชื่อประชาชนผู้เข้าร่วมคัดค้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายชื่อ นัดรวมตัวกันเพื่อมายื่นหนังสือคัดค้านการเปิดบ่อนพนันออนไลน์และคาสิโนถูกกฎหมาย โดยเดินทางมายื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร ให้ยุติการพนันออนไลน์และคาสิโน ตามที่รัฐบาลนำโดยนายกรัฐมนตรีได้เร่งดำเนินการนโยบาย พนันออนไลน์และ Entertainment Complex ที่รวมคาสิโนเข้าไปด้วย การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ได้แถลงนโยบายต่อสภาหรือแม้แต่ไม่ใช่นโยบายที่หาเสียงไว้ในการเลือกตั้ง เท่ากับเป็นการบังคับให้ประชาชนยอมรับ ในวาระอื่นที่อาจมีการซ่อนเร้นแอบแฝงของรัฐบาล การเร่งผลักดันนโยบายอบายมุขเท่ากับเป็นการสร้างสิ่งมอมเมาให้ประชาชน ซึ่งตรงกันข้ามกับการสร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอยู่ดีกินดี เราไม่เห็นว่าการที่ประเทศไทยมีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย หรือจะมีคาสิโน จะทำให้ประชาชนชาวไทย มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ตามคำประกาศการหาเสียงของนายกรัฐมนตรีตรงไหน ตรงกันข้าม การติดพนันออนไลน์ เข้าคาสิโน มีแต่การทำลายเกียรติ ทำลายศักดิ์ศรี และหมดเนื้อหมดตัว ไม่มีกิน ไม่มีใช้ ไร้บ้านอาศัยมากกว่า ทางเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส กองทัพธรรม จึงขอคัดค้านนโยบายทำลายประชาชน ทำลายประเทศชาติ ทำลายหลักศาสนาทุกศาสนาอย่างถึงที่สุด จะยอมให้เกิดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ท้ายสุด เราขอบอกกับคณะรัฐมนตรีให้ท่านได้ทราบว่า พนันอบายมุขไม่ได้สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติและประชาชน ทั้งนี้ทางกลุ่มได้ยื่นหนังสือผ่านนายสมคิด เชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ส่งถึงนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี เพื่อคัดค้านการพนันออนไลน์และคาสิโนถูกกฎหมาย เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือ คปท ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือ สปปส กองทัพธรรม และมวลชนคนดีกว่า สองร้อย ชีวิต รวมตัวกันหน้าสำนักงานงบประมาณ สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงการคลัง เพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการพนันออนไลน์ และคาสิโนถูกกฎหมาย และสอบถามความคืบหน้าการยึดทรัพย์ จำนวน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทของนายทักษิณชินวัตร ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา แต่ไม่มีทีท่าของฝ่ายการเมืองออกมารับหนังสือ มวลชนจึงปักหลักรอหน้ากระทรวง อีกทั้งให้ฝ่ายกฎหมายยื่นหนังสือ การชุมนุมต่อสน.พญาไทไว้ หากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อไม่มีผู้ใดออกมารับ
จนเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที จึงส่งตัวแทนจากผู้ร่วมชุมนุม เข้ายื่นหนังสือภายในกระทรวงการคลังแทน ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว แม้ไม่มีผู้ใดออกมารับหนังสือก็ตาม แต่พี่น้องผู้ร่วมชุมนุมยังคงรออย่างใจจดใจจ่อ จนทำให้การยื่นหนังสือในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ